แค่มากินข้าวกับป๊อปปี้มันจะอะไรนักหนา
ก็เขาหึง
หึงป๊อปปี้เนี่ยนะ
เออ
แต่มันเป็นตุ๊ด
ไม่ต้องมาพูดอึดอัดมานานแล้ว
งี่เง่ากันเลิกกันไปเลยไม่ได้
เออ
เออเออแล้วก็เลิกกันไปเลย
เออ
โอ้ยเฮียเลิกกันไปเลย พวกมึงจะล่ออะไรกันเนี่ยฮะดูสภาพกูดิ
แล้วมึงล่ะเป็นบ้าอะไรเอามาม่ามาเทตัวไหม
กูบ้าเหรอฮะกูต้องถามพวกคุณมึงมากกว่าพวกมึงอะเป็นบ้าอะไรกัน
ก็พิมพ์มันเริ่มก่อนว่ามึงด้วยนะ
ใครกันแน่ บอกแล้วไงว่าไม่ให้มาไม่ให้มา
พอยศมึงอะยศไอ้เว้น มึงก็ไอ้พิมพ์
มันสิต้องหยุด
พอทั้งคู่เลยค่ะปวดหัว กูขอพักแป๊บนึงนะสรุปพวกมึงจะทะเลาะกันตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้
โอเค
เลิกกันแล้วก็ไปดิมายืนบื้ออยู่ทำไมอะ
ก็เธอว่าเขาอะขอโทษเขาก่อนดิข่าวก่อนเธอก็ไม่ชอบอีหน่อไม้เพื่อนเธออะ
เลิกกันแล้วก็พออย่าเอาเรื่องอดีตมาพูดมันไม่จบ
โอ๊ยพอ กูถามพวกมึงสองตัวหน่อยนะ พวกมึงสองตัวเนี่ยหมั่นไส้อะไรกูปะโดยเฉพาะมึงเนี่ยวินกูย้ายจากตรงนู้นมาตรงเนี้ยมึงก็ตามกูมาเนี่ยสรุปพวกมึงสองตัวเลิกกันยัง เออเออเลิกกันแล้วก็แยกย้ายค่ะกูจะไปอาบน้ำ หงุดหงิด มาก นี่พิมพ์ กูถามมึงจริงเหรอนะ มึงหึงกูกับไอ้วินหรือวะ
เปล่าอ่ะ ฉันก็แค่เรียกร้องความสนใจลองใจมันเฉยๆ ก็มันไม่เคยสนใจฉันเลยอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะบอกเลิกกันจริงๆ <laughs>
เออไม่เป็นไรหรอกแก อย่าไปใส่ใจเลยคนแบบนั้นอะ
แต่ฉันคบกันมาห้าปีแล้วนะเว้ย
เออก็เข้าใจ แต่ถ้าคนไม่ใช่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ปะวะ
มึงก็พูดง่ายดิ มึงจะไปเข้าใจอะไรวะ
ทำไมกูจะไม่เข้าใจวะ ถ้าเราเห็นคนที่เรารัก เขาเจ็บ คนที่เขารักมึงจริงๆ เขาเจ็บกว่าเป็นร้อยๆเท่าเลยนะเว้ย
ใครวะ พี่ตุ่นเหรอ
กูเอง
ตลกละ มึงเป็นตุ๊ดค่ะ
จริงๆกูไม่ได้เป็นต้นแต่เกิดนะเว้ย กูเป็นตั้งแต่
อ่ะควงซ้ายลูกควงซ้ายอ่าดีข้างหน้าลูกควงหน้าควงหน้า ดีทีนี้โยนเลยลูกโยน โยนใหม่
โอ๊ยเหนื่อยอะครู
อย่าลีลาเก็บแล้วโยนใหม่
ไม่อยากเป็นแล้วอะครูมันไม่สนุกอะ
แล้วแบบไหนมันถึงจะสนุกฮะกนกชนเป็นดรัมเมเยอร์เราก็ต้องสวยสิลูก
หนูว่าแบบนี้ไหม
เฮ้ย กูว่ากูชอบเขาว่ะ
หมาว่าอย่างมึงเนี่ยนะ ถ้ามึงอยากรู้จักเขาจริงๆอ่ะมีทางเดียวเท่านั้นเว้ย เป็นตุ๊ด
เออว่าใช่ ถ้ากูแกล้งเป็นตุ๊ดเนี่ย กูก็ได้ใกล้ชิดเขาไงเออทำไมกูคิดไม่ได้วะ
มึงบ้าป่ะกูแค่พูดเล่น
เฮ้ย กูพูดจริงทำจริงนะเว้ย
เรื่องจริงเหรอวะ
จริงดิวะ เมื่อก่อนเนี่ย กูชอบมึงมาก มากจนกูยอมได้ทุกอย่างจริง
แล้ว ตอนนี้อะ
ตอนนี้ก็ ยังชอบอยู่
ถึงว่าล่ะ เราก็คบกันมาตั้งนานแกอะคอยดูแลใส่ใจ take care ฉันตลอดเลยอะ ขอบคุณมากนะที่อยู่ด้วยกันทุกช่วงเลย แต่ว่า ฉันคงปุบปับไปคบแกไม่ได้หรอก ขอเวลาฉันทำใจแป๊บนะ แกเข้าใจใช่ปะ
ได้สิ แต่นั่นมันเมื่อก่อนอย่าเพราะว่าตอนเนี้ยฉันคิดกับแกแค่เพื่อนเพราะว่าฉันเนี่ย ค้นพบตัวเองแล้วว่าฉันไม่ชอบชะนีเพราะว่าเหม็นสาบโดยเฉพาะชะนีอย่างแก เหม็น ก็สมควรและที่ผู้ชายมันทิ้งอะ เรื่องมากเหลือเกิน ขยันจังเลยเนี่ยลองใจเนี่ยขยันเพื่อฮะ นู่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอามีเป๊ปซี่จะกินโคลามีโคลาจะกินโอวัลตินโอ้ยกูปวดหัวกูอยากจะเอานมตบสักสามทีนี่เนี่ยเนี่ยเฮ้ย
แล้ว แล้วทำไมแกยังคบฉันอยู่ล่ะ
ก็เพราะว่าฉันชอบวินไง เพราะว่าวินเขาเนี่ยทั้งหล่อทั้งเท่ขี้เล่นเป็นกันเองอืมฉันก็เลยทนคบ แล้วก็สาปแช่งให้พวกแกเนี่ยเลิกกัน แล้ว แล้วแล้ววันนี้ก็มาถึง
อ้าวอีนี่ อย่าบอกนะว่าที่หลังๆวินห่างกับฉันอะเป็นเพราะแก
ก็ใช่ไง ฉันเนี่ยคอยใส่นมใส่ไข่เล่าให้วินฟังเอง <laughs> โอ๊ยวินมาพอดีเลย วินขา เราไปกันเถอะค่ะ อย่าไปสนใจชะนีเตี้ยใส่วิกเลยค่ะ ไปกันเถอะ
เอ้าวิน วิน เฮ้ย ก็ตกใจเรื่องไหนก่อนดีวะเนี่ย โอ๊ยอหย่างวะนี่ ชีวิต